กลับมาซ้ายกลับมา
ลงนะลงนะ
สวยเยี่ยปั๊มระเบิดพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้เพื่อนตายโอ้เป็นเรื่องละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
ไหวแล้วไหว
วะ เหี้ย
เฮ้ย ติดเหี้ยวะ
น่ะมันโลกเว้ยไอ้โหบอ่ะ เฮ้ยมันจะโลกอะไรของมันวะ
ไหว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 เฮ้ยกูโดนยิงอย่างเดียวเลย
มึงตีดิโฮป มึงตีดิโฮปกูบอกให้มึงตี เฮ้ยไอ้โฮปมึงตีดิ
โอ้ตาย
โอ้ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ ไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้
มึงก็ลุกดิโฮปไอ้เหี้ยสงครามใครก็นอนล้มอย่างงี้วะ มึงตีดิโฮป เออไอ้นั่นใครวะ
เฮ้ยติดลำติดลำติดลำ
เอาไอ้โฮปไม่เล่นวงใหญ่ละน้อง เฮ้ย
กลับไปไฟกลางกลับไปไฟกลาง
เออ
อุ้ยโดนยิง
กลับไปชุบเพื่อนหน่อยกลับไปชุบเพื่อนหน่อย
โอ้ยเหี้ยขาวตึมเลย
เฮ้ยทำไมอาวุธกูหายอ่ะ
เฮ้ยไอ้เอ้ยมันแบบกระซิกกระแซกอ่ะเอ้ยอะไรของมันเนี่ย เออสายฟ้าลาดบังเอาให้นี่หว่า
ไอ้เหี้ย
เออ
ตื่นตื่นเพื่อนตื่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 น
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยโดน
หัววงหน่อย หัววงหน่อย
ไอ้เหี้ยโดนโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยโดนโอ้ โอ้โดน โอ้โดน ไอ้เหี้ยโดนโอ้ โอ้ โอ้ยเหี้ยโดน เมืองแตกยิงเมืองดิ ยิงดิยิงเซิร์ฟมึงยิงเซิร์ฟหน่อยไอ้มือปืน ไอ้มือปืนยิงเซิร์ฟ มือปืนยิงเซิร์ฟ
ยิงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยมือปืนยิงเซิร์ฟ ไอ้มือปืนยิงเซิร์ฟดิ กูเสียตังค์แล้วเนี่ย ไอ้มือปืนยิงเซิร์ฟ โอ้มึงยิงดิ มือปืนยิงเซิร์ฟหน่อย
มันจะห้าที ใจเย็นหน่อย
อย่าเลยเตะเตะรอรอพี่ครับ อย่าเลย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 
เพื่อนพอพอพอ
แต่ตังเลย
จ่ายเลย ผมผมไม่หานะผมขอไม่หานะผมขอไม่หานะ
เออถ้าตอนได้มึง
เอาเอาเอาไอ้สัตว์
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้กะ
แม่งไม่ยิงเซิร์ฟไอ้สัตว์ไอ้คนยิงเซิร์ฟมึงไม่ยิงวะตอนเนี้ยเหี้ย
มันยิงได้เหรอพี่
เอ้าเมื่อวานมันยังยิงเลยวันนี้มันไม่ยิงวะ โอ้ห่วย กูเสียตังค์อีกแล้ว
คนละอะไรวะ คนละอะไร
สามสี่แสนนะ
ไอ้เหี้ย
กล่าวให้จัดเลยอ่ะ
ไอ้เฮียเรียบ เรียบ
โอ้ยไปเล่นกันร้านนี่ก็ไหวเฮียเซ็งวะโอ้ กูเลยช้
พี่แฟงออกให้ก่อนนะ
เอ้ยวันนี้มันหยุดแล้วกูไปพักแล้วนะน้องไอ้เฮีย
พักเลยเลยพี่วันนะ
ำโอ้พักวันนี้กูพัก
ล้านเจ็ดล้านเจ็ดมันได้แหละน้ำหนึ่งจุดหก
คิดไม่ออกแล้วอ่ะพี่ตอนเนี้ย
โอ้
ล้านเจ็ดเลยเหรอ
เหี้ยเออมันจะเอาแร่สีอีกสามสิบชุดด้วยเนี่ยแต่กูเบรกมันไว้เนี่ย
ล้านสี่สิบแปดป่ะพี่ประมาณได้หกแสนหกแสนบวกสี่แสนแปด
ล้านเจ็ดเลยเหรอวะ
ประมาณล้านแปดป่ะพี่
โอ้ ยเหี้ยแม่งไม่ยิงเซิร์ฟวะ
ล้านเดียวล้านเดียว
อะไรนะล้านเจ็ด
เท่าไหร่มึง
ล้านเดียวเป็น
โอ้โหมันอะ มันทักมาทวงเลขลืมเลยเนี่ย
ให้ให้ให้พี่แฟรงค์คิดเลยขอไม่คิดแล้วพี่แฟรงค์ออกไว้ก่อนนะ
มันคุณอะไรออกก่อนอะไรไอ้เหี้ย
น่ะน่ะตอนมึงตอน
เออตอนได้พูดเลขอย่างไวอ่ะพูดคนแรกด้วยพอเสียนี่ไม่หารนะไม่หารนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย
กูต้องโอนให้มึงเท่าไหร่เนี่ย ขอโอนก่อนเลย เย็นแม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวกูเอาของกูก่อน
เออมึงมึงบอกกูแล้วกันในบอ
ไอ้พัดมึงช่วยกูคิดเงินดิล้านเจ็ดกูต้องโอนให้มันเท่าไหร่
ผมผมคิดไม่ออกแล้วพี่
ล้านเจ็ดคูณหนึ่งจุดเจ็ด
มึงพูดว่าไงนะ
ล้านแปดหมื่นเอ้ยขอแป๊บนึงขอคิดใหม่ครับหกแสน
เจ็ดแสน สองหมื่นสองล้านเจ็ดแสน
มึงคำมึงต้องคำนวณแบบเอาต้นด้วยนะ
แปด
เท่าไหร่นะ
แสน
ฮะ
มันแปดแสนกว่าที่มันได้ถ้าหักน้ำอ่ะแล้วก็ต้องเอาต้นให้มันคืนมันอ่ะแต่รวมต้นไม่รู้กี่บาทตอนนี้หมื่นเติบ
แป๊บนึงนะถ้าล้านเจ็ดบวกแปดแสน ล้านเจ็ด บวก แปดแสน สองล้านห้าถ้าล้านเจ็ดบวกแปดแสนน่ะสองล้าน
เฮ้ย
ไม่พี่คิดใหม่คิดดีๆก่อน
อ้าวก็มึงบอกแปดแสนน่ะเมื่อกี้
มั่วเดานั่นน่ะ
นะมึงก็ไม่ช่วยโอ้เดี๋ยวกูคิดเองไอ้เหี้ย
ล้านเจ็ดคูณหนึ่งจุดเจ็ดก็สองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ดท้วนเหรอ
สองล้านเจ็ด
สองหมื่น
เออคูณหนึ่งจุดหกสองล้านเจ็ดสองหมื่น
อือหือเนี่ยมันพิมพ์มาโอ้โห ไอ้เหี้ยกู
หนึ่งจุดหกสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่น
สอง
คนแทงล้านเจ็ดอะสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่น
โอ้ ไอ้เหี้ยโดนยับ
ไม่ไม่กี่แสนเองคนละสี่
สามแสนเก้ากว่าบาท
อืม
ไหนๆก็เสกเงินพี่แฟรงค์อะเลี้ยงหน่อยดิ
รับไฟสอง มึงมึงมึงจะถอนตัวไหมสุวัสด์
ไม่ถอนจะเอาเงินฟรี
ล้านหนึ่งอ่ะละล้านหนึ่งอ่ะ
ล้านล้านหนึ่ง
ล้านหก
ล้านหกพี่
ก็เป็นล้านหก พี่เขียนว่าเคลียร์เคลียร์ด้วยนะเคลียร์ยอดด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่นี่
เฮ้ยกูจ่ายสองคนแต่ตังกูจะหมดแล้วตอนเนี้ยคืออะไรวะ
ฮะ
เฮ้ย กูจ่ายสองคนตังจะหมดแล้วเนี่ย
มึงใช่ไหมเนี่ย
พี่โอนไปสิบเจ็ดล้านเนาะ
ห้าแสนจ่ายอะไรแปดแสน
ห้าแสน
เร็ว
แต่พี่แฟรงค์คิดถูกไหมนี่สัตว์ทำไมตังค์มัน
แปดแสนแปดแสน
เขาจะหมด
ห้าแสนก็แปดแสน อะไรเว้ย
แสนหนึ่งจ่ายแสนหกใช่
แสนหนึ่ง
ใช่ลูกพี่
จ่ายแสนหก
หนึ่งจุดหกแสนหก
เปิดรับไฟสองเลย
ให้ผมรับไหมพี่เวท
นี่ลดลดลดน้ำแม่งหน่อยลดน้ำแม่งหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง